สวัสดีค่ะ วันดีเปล่งเหมือนแขค่ะ ตุ่นทำหน้าที่เป็น Product Development ของผลิตภัณฑ์ MissA ค่ะ วันนี้ตุ่นจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของ MissA ซึ่งก็คือตัวไฟเบอร์ค่ะ ตัวนี้ข้อดีของมันมีเยอะแยะเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตุ่นอยากจะอธิบายให้ฟังเลยก็คือทำไมคนเราต้องทานไฟเบอร์ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยลำไส้ของคนเรานะคะ เวลาเรารับประทานอาหารเข้ามาเนี่ยทั้งอาหารโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันต่างๆเนี่ยแน่นอนค่ะลำไส้เราจะเป็นส่วนที่ค่อยๆ ทั้งดูดซึมสารอาหารแล้วก็ขับถ่ายออกมาเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วสารอาหารบางส่วนจะตกค้างอยู่ตามลำไส้ของเราค่ะ หากส่องด้วยกล้องเนี่ยจะเห็นเป็นคราบเหลืองๆของไขมันเกาะอยู่ตามลำไส้ พวกนี้จะทำความสะอาดได้โดยการที่เราทานไฟเบอร์หรือว่าทานผักและผลไม้ค่ะ แต่ปกติแล้วเนี่ยปริมาณผักและผลไม้ที่เราสามารถรับประทานได้ต่อวันค่อนข้างมีจำกัด ไลฟ์สไตล์ของคนทั่วๆไปไม่สามารถรับประทานผักและผลไม้ได้มากขนาดนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราเลยมีตัวช่วยเป็นตัวไฟเบอร์ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ความพิเศษของมันเลยก็คือมันมีไฟเบอร์ทั้งส่วนที่สามารถละลายน้ำแล้วก็ไม่ละลายน้ำค่ะ ไฟเบอร์ที่ละลายน้ำมีส่วนของอินูลิน FOS แล้วก็โพลีเด็กซ์โตสค่ะ ไฟเบอร์ที่ละลายน้ำก็คือพรีไบโอติกค่ะ พรีไบโอติกคืออาหารของโปรไบโอติกหรือแบคทีเรียดีในลำไส้ หากเรารับประทานอย่างต่อเนื่องจะเป็นการรักษาสมดุลของลำไส้เราให้สะอาด แล้วก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ลำไส้เนี่ยดีไปทั้งระบบค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำค่ะ ไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำมีไว้เพื่ออะไร ไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยเมื่อมันโดนน้ำอะค่ะ มันจะค่อยๆฟูเนาะ เป็นเหมือนกับฟองน้ำค่ะ คอยไปทำความสะอาดบริเวณลำไส้ของเรา ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นส่วนที่ทำความสะอาดลำไส้ให้มันสะอาด ก็คือไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำค่ะ แต่สูตรของเรายังไม่จบ เรายังมีส่วนของที่เป็น antioxidant อย่างตัวที่เป็น Seven Berry ก็คือเบอร์รี่ 7 ชนิดค่ะ ตัวนี้อุดมไปด้วยสาร antioxidant ปริมาณสูงเลย เมื่อลำไส้ของเราสะอาดก็จะสามารถดูดซึมสารต่างๆ เข้าไปใช้ได้อย่างดีค่ะ อีกตัวหนึ่งที่พิเศษเลยก็คือตัว SOD ค่ะ SOD ก็คือ Super Oxide Dismutase ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ Super Antioxidant ที่ดีมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ปกติแล้วเนี่ยเราทานไฟเบอร์ได้แค่ไฟเบอร์ แต่ของเรานอกจากจะได้ไฟเบอร์แล้วยังได้สาร antioxidant ไปเต็มๆด้วยค่ะ